เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆและไม่พลาดการรับชม ช่วยกดติดตามกดแชร์กดถูกใจแล้วส่ายกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ ถนนเจริญราษฎร์ ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีการเปิดสาขาหรือสำนักงานของค่ายมือถือที่ชื่อว่า Red One เราลองมาฟังรายละเอียดของการจัดกิจกรรมครั้งนี้เชิญรับฟังครับ
อู้เมืองนิดหน่อยครับเดี๋ยว translate
เดี๋ยวมีสองภาษาแล้วค่ะ
นะ มีสองภาษาครับมีสองภาษานะครับ วันนี้ก็ดีใจครับ ใช้คำว่าดีใจนี่ก็คือว่า มันมีความ เหน็ดเหนื่อยในการทำงาน เหน็ดเหนื่อยในการต่อสู้ กับอุปสรรคต่างๆในการที่เราจะมาถึงวันนี้ได้ การที่เราเปิดช็อปเรดวันเนี่ย มันก็บ่ใช่ง่ายแล้วก็มันก็บ่ใช่ยาก เรดวันมีก็บอกว่าเป็นเครือข่ายที่เข้าใจง่าย ทำง่าย แต่เวลาทำจริงๆงานทุกอย่างมันมีอุปสรรคของมัน แต่อุปสรรคจะนักจะน้อยสิ่งสำเร็จจะอยู่ตั้งหลังนี้ครับ ที่ฝ่าฟันมา เกือบ1 ปีเต็ม จนได้เปิดช็อปแล้วก็รู้สึกว่าผมจะเป็นยอดขายอันดับที่เท่าไหร่นะขวัญอันดับ1ของประเทศนะครับตอนนี้ นะครับอันดับ1ของประเทศนะครับเรดวันนะครับ ซิมเราดีครับเครือข่ายดีนะครับเป็นภาษากลางไปเลยเนาะ <laughs> ซิมเราดีเครือข่ายเราดีครับครอบคลุมนะครับเสาเราเยอะครับสัญญาณดี ทุกเครือข่ายสัญญาณ ถามว่าดีกันหมดไหมทุกมันเหมือนพี่บอยเคยคุยให้ฟังว่ามันเหมือนกับถนนนะพี่บอยเนาะเครือข่ายโทรศัพท์ก็เหมือนกับถนนของเราเนี่ยเป็นถนน12 เลนที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ รถยังใช้น้อยความคล่องตัวสูง อินเทอร์เน็ต speed แรง โทรปุ๊บติดปั๊บไม่ต้องห่วงครับใช้ได้ดี อันนี้การันตีได้เพราะหลายๆสิ่งเราพิสูจน์แล้วเบอร์โทรศัพท์ของ12 ปันนาขันโตกก็เรดวัน ของเราก็เรดวันนะครับของคุณพ่อคุณแม่ลูกค้าเรดวันเลยคนแรกครับ พระในบ้านผมเลยเรดวันทั้ง2เบอร์ครับแต่ลูกจ่ายให้ด้วยนะพ่อแม่ไม่จ่าย <laughs> ต้องจ่ายให้นะครับทุกเดือนนะครับก็ เครือข่ายดี ทุกอย่างพิสูจน์ได้แล้วนะครับ ระยะเวลาไม่ได้เราพูดเองมีคนที่นำไปใช้แล้วมี feedback กลับมาว่ามันดีจริงนะครับเราก็เลย มีวันนี้เพราะ ไม่ใช่เพราะตัวเราด้วยเป็นเพราะเครือข่ายเป็นเพราะบริษัทเป็นเพราะโครงสร้างของบริษัทที่ มีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะครับแล้วผมก็มั่นใจว่า Red One จะเป็นเครือข่ายที่อยู่เคียงข้างกับพวกเราตลอดไปเราเป็นครอบครัวที่ ทำงานแบบมีความสุขครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก CEO ได้รับเกียรติจากพี่บอย พี่ขวัญและทีมน้องๆทั้งเหนือบนเหนือล่างนะครับ มันเป็นการทำงานที่สนุกครับ อยู่กับ Red One สนุกที่สำคัญนะครับ มีรายได้กลับคืนมา ใครสนใจเนี่ยเราเปิดดูวันนี้มาม้าบอกเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเลิกต้องคุยกันความจริงมาม้าสนใจมาระยะหนึ่งละแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาไปหาท่าน แต่ตอนนี้วันนี้ท่านให้เกียรติมา ท่านงานเยอะนะครับ แต่ก็สละเวลามา วันนี้จะได้ต่อเนื่องอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ในส่วนของการต้อนรับก็ยินดีนะครับกับ ทุกท่านที่ร่วมเป็นเกียรติในการเปิดช็อปของ Red One เชียงใหม่-ลำพูนในวันนี้ ขอต้อนรับและ ขอบพระคุณนะครับที่สละเวลามาร่วมงานในวันนี้ สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเราคุยกันเรื่องธุรกิจหลังไมค์ได้ตลอดครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็กล่าวสั้นๆแค่นี้ครับในความรู้สึกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณไอ้ปอเจ้าที่มากล่าวต้อนรับแล้วก็มาแนะนำช็อปเนาะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดลำพูนนะเจ้ามียอดขาย
จากนั้นมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยลั่นกลองสะบัดชัย จากผู้บริหารระดับประเทศ
เป็นการเอาเลิกเอาชัยนะเจ้าธุรกิจกิจการต่างๆจะได้เจริญรุ่งเรือง
คือคนสวิต มังกรศิลานนท์ ประธานกรรมการบริหารเรดวันแห่งประเทศไทย
จะได้โด่งดังนะเจ้า
ตีกลองสะบัดชัย 3ครั้ง
ตีดังเท่าไหร่
ตุ่มตุ่มตุ่ม
ธุรกิจของเราจะโด่งดังมากเท่านั้นนะคะ ดังๆสุดแรงเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ อ้าว สุดยอด
ก่อนเข้าไปเยี่ยมชมในสำนักงานก็มีพิธีตัดริบบิ้นเปิดอาคารอย่างเป็นทางการ
สวยงามมากๆค่ะทุกท่านค่ะเป็นการแสดงพื้นบ้านพื้นเมืองของเจ้าเหนือเจ้าเชียงใหม่บ้านเฮานะเจ้าเพื่อเป็นการอำนวยอวยพรต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะเจ้าแล้วก็เป็นการนำโชคนำชัยนะเจ้ากับการเปิดธุรกิจใหม่ของเราในวันนี้เจ้า คนเมืองของแต๊ต้องมีที่ สวยงามมากๆ ค่ะ แล้วสำหรับ
สำหรับสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 239 ถนนเจริญราษฎร์ ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉาย ใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทร ชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ